นอนี่เนาะ เอาคนไปใช้เบิร์ดมือนี่แม่พี่น้อง
เอาหมาตัวนี้
ว้ายหมาตัวเนี่ยเด้ โอ้กันจนาพี่น้อง
คนงาม
โอ้ม่วงไปมันหยังอันนี้นะเนี่ยนะมันหยังนั่นน่ะ
น้ำยำค่ะ
ย่ำหยังย่ำมะม่วงบ่
บอน้ำยำยำ ยำยำคนละยำมันนะ
คนอยากขายอยากคนอยากขายอยากขายเอาป่า ยำแซ่บซิดซัดเดีย
บ่าวเบียร์พาแซบไทยบ้านอีสานแชนแนล
สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสู่ผู้สวนครับ มาพบกับผมบ่าวเบียร์ พาแซ่บ ไทยบ้านอีสาน Channel ครับผม การมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนี้ บ่ได้ถ้าได้พามากินนะครับพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งรถไทย คือว่าตอนนี้ผมอยู่เกาหลีผมอยากให้ พี่น้องทางบ้านนี่ อยากรู้ว่า รถไทยมาขายของ อยู่ใน อ่าตามแคมป์ตามโรงงานตามสถานที่ ตามโรงงานนะครับคนไทยอยู่อะรถไทยเขาจะมาขายของมันเป็นจังได ครับผมมันแบบใจละ คนไทยมาขายของเขารถไทยเขามานี่เขาสิเป็นแบบว่าเขาสิเป็นรถรถเป็นรถไทยเขามาแล้วก็ เดี๋ยวจะให้พี่น้องไปเบิ่งครับ ไปรอชมครับแต่ว่าผมจะไปเรียกพาไปเรียกของครับมื้อนี้ก็สิเรียกแนวมากินนั่นล่ะเรียกมาแนว กินแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะครับแต่ว่าคลิปนี้ขอแบบแบกแนวคลิปนึงคือผมอยากให้ พี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศของ รถไทยเขามาขาย รถไทยเขามานี่เขามีแต่คนฮู้ว่ารถไทยมาขายของรถไทยมาขายของแต่คนไทยทั้งบ้านบ่เคยเคยเห็น ผมจะให้พี่น้องพาพี่น้องไปเบิ่งครับมื้อนี้ เดี๋ยวรอติดตามครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะน้อยอีกสิบนาทีรถไทยสิมานะครับ รอแป๊บนึงครับเดี๋ยวรถไทยมาครับผม ครับผมพี่น้องอ่าตอนนี้รถไทยได้ มาฮอดแล้วครับเดี๋ยว สิไปเลย เนาะ ไปไปเรียกของกันมากินแซ่บๆกันเฮาพี่น้องเดี๋ยวไปเลยเฮาไป ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องยางมารถไทยครับเดี๋ยวก็ เดี๋ยวบรรยากาศครับ บรรยากาศ โอ้คนบ่หลายวันไหนครับมื้อนี้เพราะว่า เพิ่นหัวก็มาครับเพราะว่าอาทิตย์บ่หันเพิ่นบ่ได้มาลูกค้าเพิ่นหน่อยอยู่ แล้วก็ อ่ะมึงบรรยากาศขายขายของรถไทยครับพี่น้อง เรียกซื้อของกัน มีหยังกินเนาะ
โอ้ยมา
เป็นยังไงนี่ โอ้มีอย่างแน่นอนนี่เนาะ เอาคนไปใช้เบิร์ดมื้อนี่แม่พี่น้อง
เอาหมาที่นี่ยืนอยู่นี่
ว้ายหมาตัวเนี่ยเด้
โอ้ย
โอ้กาญจนาพี่น้อง
คนงาม ถ้าอะไรสดอยู่ติไอที่นั่นมาแท้
อันนี้แม่นหยังเนาะนี่เนาะ
น้องเบียร์ว่าสี่ทุ่มมาสั่นพี่ก็เลยเฝ้า
กระดูกกระดูกอ่อนกระดูกอ่อนกระดูก
มาจนจนจะหลับแล้ว
อ่อน
กระดูกยังอ่อน
โอ้ยหลับแล้วอย่ามา
ที่
กัน
อันนี้มีปลาหมึกปลาหมึกตัวใหญ่ๆพี่น้อง
ขายของอ่ะ มันก็เลย
แพ็คละแปดพันตัวเดียวครับ
มาโฮมกันนะ
ตัวเดียวแปดพันเลย
บอตอนแรกคิดว่า
นี่ เอาไปกินดีป่ะ
มามามาตามรอบแล้วก็บ่เป็นหยัง
เออป่ะ
อยู่ดีมีแห้งก็มาเจ้า
ปลาหมึกนี่ยังไปใส่จักตัว
ย่างไปย่างมาบ้านได้หยังอยู่ โอ้ยหลายแค่ได้หลายรถหลาย
ใส่ตัวกันหน้าเลย
เอาไปไปรวยหรอกแถว
เออแล้วมันตัวเนาะ
จ้า
รวยอย่างเดียว
ครับ
วันนี้ฝันว่าจังไดอีกแก้ความฝันเดี๋ยวนี้
คนเดินสิไปหาอัน
ฝันจักเมื่อนี่ โอ้ยไหมนี่ไหม
เฝ้า
ปลาปลานี่วะ ปลาดิแปด
ไอ้ยังกินกันจะนะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เอ้ย นี่เทพบักม่วงเดียวใช่ไหม
เอาเร็ว
บักม่วงก็มีครับผม
ฝันเห็นปู
ฟังหมวกเนาะ
โอ้บักม่วงไปมันหยังอันนี้นะเนี่ยนะมันหยังนั่นน่ะ
น้ำยำค่ะ
ย่ำหยังย่ำบักม่วงบ่
บอน้ำยำยำ
ย่ำน่ะไปย่ำเลยบ่ต้อง
ยำยำคนละยำมันนะ
คนอยากขายอยากคนอยากขายอยากขายเอาป่า
กับมันแม่ก็เอามาขายอะไรผมมันอยากขายกับน้ำย่ำมันต้องตำไงมันแซ่บ
ยำแซ่บซิดชาร์ดดิ ไม่ย่ำหยังล่ะย่ำบักม่วงนี่บ่
แล้วแต่ย่ำปลาหมึกย่ำตีนไก่ย่ำ
เดี๋ยวนี้พริกเป็นของหนูเด้อ
เออย่ำบักมือใครเนี่ยนี่เอาไปน้ำ เออ
ย่ำกุ้งย่ำกุ้ง
เอามีขาวให้แน่
เออ ได้ปลาหมึกแล้วเนาะบัดนี้ก็เดี๋ยวพี่น้องหาหาหา หามากินกัน นะครับบรรยากาศครับพี่น้อง
ผมก๋วยเตี๋ยวมาก๋วยเตี๋ยวเอาบ่
บรรยากาศ บรรยากาศรถไทย ก็ ก็เป็นบรรยากาศนี่แหละธรรมดาซื่อพี่น้องก็มาขายของ มีรถไทยมาขายเราก็จะหาเรียกมีเครื่องปรุงมีหยังหลายอย่างมีมีเหล้ามีเบียร์ครับ แล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวหาเบิ่ง หาแนวไปกินให้พี่น้องเบิ่งดีๆกันนะเฮ้ยพี่น้องครับ หาก่อน ลูกชิ้นนี่เบิ่งเฮ้ยพี่น้องคือบ่ลูกชิ้น ชิ้นเนาะ ชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้น ปลาหมึกเออกุ้งแล้วก็นี่ กุ้งไปกันเนาะพี่น้องเนาะ กรุงกรุงกรุง
ผักหวานยังบ่จ้ะ
กุ้งเด้มีมีบักฮุงครับพี่น้องฮุงน้ำ
ลาบก็มีเด้อมันนี่เด้อ นี่ จัดไปใหม่เลย อะไรครับ
เอาการจะหน้าไปทางไหนล่ะไปแล้วติ
เอาแล้วไอ้ไม่เป็นไรอ่ะช่างไอ้นี่ เนี่ย เหลือก็มี
หน้าวันนะ
ไม่ลงมาเลย แล้วมีกับข้าวแล้วเหรอ
แครอทก็ได้
โอ้ผักซี่สามพัน โอ้ผักซี่คือได้หลายแท้ เขาทาเว้ย
โอ้อ้อมแล้วอ้อมที่ได้หอดก้านได้เบียน
จังมาได้หลายวะ
ก้านอ้อมได้เบียนก้านอ้อมได้น่ะ
อืม
เรื่องตัดยากได้นี่หอม
ตับหวานห้าพันแล้วก็เส้นเท่าไรปะสามบาท
ผักซี่
อ้อมหนู
สิไป ผักซี่ผักตัว
น้ำตาลโตด
เลียดไก่ถั่วงอก นี่เบิดได้ต้น หอมอยู่ทางไหนหอมเนาะหอม เจ๊ซื้ออะไรเจ๊
เห็นอย่างกินเห็นอย่างเห็นอย่างลงวิว
โอ้ย
ให้อย่างทำคลิปนั่นแหละมีแต่หอมมั้งน้องเบียร์
มันต้องหอมอีกแล้ว ขายดีเดี๋ยวมื้อนี้
หวาย
ขายดีเนาะ
อาทิตย์วันบัดแลนเนาะ
มีแตงมาพี่หลี
แตงกวา
ครับ
เดี๋ยวไปคิดแบบเดียวนะ
อยู่กับแครอท อ่าเบียร์ไม่มีอีกแล้ว
เอาแล้วตายตัวบาดนี่
พี่หลี
เฮ้ยเบียร์อยู่วันนี้
โอเคห้าพันสี่หมื่นหก
อันอันไอ ใบตองขายยังไงครับ
ฮะ
หกพัน
เอามาเนี่ยหกพันมา
เอา
ซื้อไปห้องถาดก็ซื้อ
เบียร์ขายสองหมื่นนี่
<laughs> มา อ้าพี่น้องครับอย่าว่าดินี่หดเบียร์ <laughs> เมียก็
ถ้าพยางเข้าไปก่อนมันมา
เอาซื้อไปซื้อมาเตรียมแล้วนี่
เต็มแล้วบ่
ตาครับเอาอัน เอ น้ำตาลครับ น้ำตาลหนึ่งดอก
น้ำตาล รสรสดี
ไข่ไข่หนึ่งดอก
หกพัน
ปลาร้าพริกแห้งพริกป่น
แล้วก็ ยังอย่าไปลืมยังบ่
น้ำมันพืช
โอ้แมนเลยป่ะ น้ำมันมาหนึ่ง
น้ำกระเทียมดอง
มีมีมี
พริกป่นพริกแห้ง
เอาปลาแดกหน่อยมาเด้อ
อยู่ก็สองแสนกว่ามาวะของ
ปลาแดกปลาแดก
เอาอีหอย
สี่บวกห้า
นั่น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 
สิบเก้า
นายบุญลำ
เก้าบวกแปดยี่สิบเจ็ด
ละ เออเดี๋ยว
สามสิบ
มีอย่างเนี้ย
นายบุญลำ
ไปค่ะ
ไม่
ปลาแดกมีไหมมีมันล่ำอ่ะ
ไหม สองแสน
เพราะว่าเขาบอกว่านิยมกินตัวนี้เนาะ
เออมีหม่ำก็มี
เอาตัวนี้ละเขาใช้หม่ำมาลองเนี่ยหม่ำไหม ราคาสักวันตัว
ทำคนละสี่พัน
เขายังหม่ำอ่ะ
สี่พันด้วยกันหลาย
มันได้หลายสำคัญป่ะปะ
อะไรก็สี่พันอะไรก็สี่พัน
เอาหม่ำไปลองบ้าง
ก็ดูที่เนี่ยสองแสนหนึ่งหมื่นสามพันนะเนี่ย หมด
ยาสีฟันกับมีส่วน
รวยรวยรวย
เอาอย่างนี้ โอ้เข่าป้าเข่ามา
รวย
เข่าได้ครับเข่าได้ครับ ปลาใหญ่ใหญ่สปอร์ตตัวนี้ ข่อยเสี่ยวกลับบ้านนี่คือหลายแท้
โอ้ยเดี๋ยวไปแบกไปส่ง
ข่อยเกี่ยวบ่มีเขาวกินปลาเอาบ่มาน่ะเอาอีหลี เขาเบิด
ปลาที่ว่าหันบ่ได้มาเนาะที่ว่าหันติดโควิดเป็นคน
เจ้าข่อยลืมมันยังบ่บาทเนี่ย ใส่ล่ะใส่ล่ะ
ลาบก้อยบ่ยังเอ้ยยังยังสองชุดื
อ มพี่น้องเอ้ย
นี่ เอาลงแก๊ส
คักแน่
บ่เอาเลยสิกินได้มื้ออื่นนี่
อันนี้มันยังล่ะนี่
ปลาปลาดุกปลาดินปลาดินปลาสวาย
ปลาติ โอ้ปลาก็มี
ไก่อ่อนไก่แก่ เอาว่าหมูเอาว่าหมู
เอ้เอาอย่างนี้ฮะ
คือลาบละไป
อ๋อชุดลาบนี่ละมันค่อยง่ายมันค่อยมีทุกอย่าง
มื้อเช้ามื้อเช้า มื้อเช้ามื้อเช้า
ผมมีเนี่ยอย่างเดียวติ
เนื้ออย่างเดียวนี่เนื้ออย่างเดียว
เลี้ยงเดียวเท่าไหร่แปดพัน
เอามันมีหลายอย่าง
ตัวนี้เท่าไหร่บ่เนี่ย
เมื่อหาร่วมชุด
เหมือนตัวชุดเตี่ย
อืมมีเลือดมีหยังพร้อม
อืมเอาชุดนี้ละอันนั้นน่ะ
เออ
หมื่นห้านี่เอาชุดหมื่นห้านี่ละ
เออเอาเอาเลยเอาเลย
อืม นี่พี่น้องได้แล้วพี่น้องได้แล้ว เต็มแล้วบาดนี้มีว่างๆกับป้าก็ซื้อผู้เดียวก็ซื้อคักแต่ โอ้ยผมไม่แต่งเสียใจอยู่
แดงเบิดบ่
แบ่งเบิด แต่ให้สั่งไว้ก่อนซะ เอ้า ครับผมพี่น้องกะมื้อนี้กะ เป็นทำการที่คือว่า มันวุ่นวายครับพี่น้องคนมันหลายก็เลยบ่ได้ถ่ายต่อกันขนาดไหนครับแต่ว่ากะได้เรียกของมาเรียบร้อยแล้วครับกะมีหลายอย่างครับที่ไม่ให้พี่น้อง เบิ่งกินแซ่บๆครับแล้วก็มีหลายอย่างครับมีเมนูปลาหมึกมี ลูกชิ้นมี เนื้อ หลายอย่างครับเดี๋ยวกะ รอติดตามชมครับผม สำหรับมื้อนี้กะผม บ่มีหยังสิเว้าหลายแล้วครับป่ากะฝากพี่น้องติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผม ก็สำหรับมื้อนี้ บ่มีหยังมากมายครับผม ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
บ่าวเบียร์พาแซ่บไทยบ้านอีสานแชนแนล